สนับสนุนข่าวโดย นมข้นหวานและนมข้นจืดตราพาเลส ความอร่อยมีระดับที่ทุกคนต้องลิ้มลอง
กลับมาที่เรื่องของเชื้อไวรัสอีโบลาตอนนี้ต้องยอมรับนะครับว่าหลายองค์กรทั่วโลกมีการประเมินการแพร่ระบาดหลายอย่างด้วยกันนะครับซึ่งเบื้องต้นก็มีการพูดถึงโรคระบาดครั้งนี้อาจต้องใช้เวลาถึง 6 เดือนนะครับในการควบคุมนะครับขณะที่ WHO เองนั้นก็มีการพูดถึงว่าตอนนี้หลายประเทศยังมีการประเมินเรื่องของเชื้อไวรัสอีโบลาต่ำจนเกินไปนะครับส่วนเรื่องของการใช้ยาทดลองล่าสุดยาที่อยู่ระหว่างการทดลองถูกนำมาใช้กับผู้ป่วยอีโบลาที่แอฟริกาตะวันตกแล้วนะครับขณะที่ทางประเทศของเคนยาไนจีเรียมีการยกระดับการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดเชื้อดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โดยไลบีเรียนำยาซีแมบนะครับซึ่งอยู่ระหว่างการทดลองมาใช้กับแพทย์ทั้งหมด 3 คนและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอีก 2 คนที่ติดเชื้อไวรัสอีโบลาในไลบีเรียแล้วครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการใช้ยาซีแมบกับชาวอเมริกัน 2 คนที่ถูกส่งตัวไปรักษาตัวที่สหรัฐและก็ใช้กับบาทหลวงนะครับของชาวสเปนที่ติดเชื้อเช่นเดียวกันซึ่งผลปรากฏว่าชาวอเมริกันทั้ง2คนมีอาการดีขึ้นนะครับแต่บาทหลวงชาวสเปนได้เสียชีวิตในเวลาต่อมาส่วนมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสดังกล่าวเคนยากลายเป็นประเทศล่าสุดที่สั่งห้ามนักเดินทางจากไลบีเรีย กินี เซียร่าเลโอนนะครับซึ่งเป็นประเทศที่เผชิญกับวิกฤตอีโบลาหนักสุดเดินทางเข้าเคนยาแล้วขณะที่ทางไนจีเรียเองก็เร่งความพยายามที่จะหยุดยั้งเชื้อมรณะดังกล่าวไม่ให้ระบาดที่ไนจีเรียซึ่งประเทศที่มีประชากรมากที่สุดนะครับในทวีปแอฟริกานะครับซึ่งก็มีการเฝ้าสังเกตอาการผู้ที่ติดเชื้อเกือบ 200 คนขณะเดียวกันก็มีการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่อาสาสมัครราว 800 คนเพื่อรับมือกับวิกฤตดังกล่าวหลังแพทย์พาการประท้วงผลักงานเรื่องค่าจ้างเป็นเวลา6 สัปดาห์ครับจนเกิดปัญหาขาดแคลนเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ครับ
ค่ะไปดูการประกาศเคอร์ฟิวในสหรัฐกันบ้างนะคะสหรัฐค่ะได้ประกาศเคอร์ฟิวในเมืองเฟอร์กูสันหลังการประท้วงให้กับวัยรุ่นชายผิวสีนะคะที่ถูกตำรวจยิงเสียชีวิตค่ะจนบานปลายกลายเป็นเหตุรุนแรงค่ะ ผู้ว่าการมลรัฐมิสซูรีของสหรัฐนะคะประกาศภาวะฉุกเฉินและบังคับใช้เคอร์ฟิวที่เมืองเฟอร์กูสันในเซนต์หลุยส์เคาน์ตี้นะคะเพื่อควบคุมสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่หลังประชาชนรวมตัวกันประท้วงเหตุการณ์ที่ตำรวจผิวขาวนายหนึ่งยิงวัยรุ่นชายผิวสีคนหนึ่งที่ไม่ได้พกอาวุธนะคะจนเสียชีวิตเมื่อสัปดาห์ก่อนซึ่งการประท้วงค่ะได้บานปลายกลายเป็นเหตุรุนแรงโดยมีการปะทะกันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจขณะที่ผู้ประท้วงบางกลุ่มนะคะก็ปล้นสะดมร้านค้าด้านผู้ประท้วงต่างก็วิพากษ์วิจารณ์การประกาศเคอร์ฟิวในครั้งนี้ค่ะพร้อมกับเรียกร้องให้ทางการสอบสวนเหตุตำรวจยิงเด็กวัยรุ่นคนดังกล่าวนะคะและตั้งข้อหาฆาตกรรมต่อตำรวจนายนั้นด้วยด้านเจ้าหน้าที่กล่าวว่าขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนกลางสหรัฐหรือ FBI ราว 40 นายได้ลงพื้นที่เพื่อสอบสวนเหตุดังกล่าวแล้วค่ะ
ไปที่เหตุการณ์แผ่นดินไหวกันบ้างนะครับก็เป็นเหตุการณ์แผ่นดินไหวความรุนแรงขนาดกลางในพื้นที่ตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศจีนซึ่งเบื้องต้นนั้นก็ยังไม่มีรายงานความเสียหายแต่อย่างใดครับ โดยมณฑลเสฉวนมณฑลยูนนานทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศจีนนะครับเผชิญกับแผ่นดินไหวที่มีความรุนแรงขนาดกลางในวันนี้โดยทางกรมสำรวจธรณีวิทยาสหรัฐรายงานว่าเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด 5.1 ริกเตอร์ในมณฑลเสฉวนนะครับโดยศูนย์กลางของแผ่นดินไหวลึกลงไปใต้ดินประมาณ 10 กิโลเมตรอยู่ห่างจากเมืองซีลัวตู 2 กิโลเมตรและจากเมืองเจาทงของมณฑลยูนนานไปอีก 96 กิโลเมตรขณะเดียวกันศูนย์เครือข่ายแผ่นดินไหวของจีนก็มีการรายงานว่าเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด 5 ริกเตอร์นะครับในเมืองเจาทงของมณฑลยูนนานลึกลงไปใต้ดินประมาณ 7 กิโลเมตรขณะนี้ยังไม่มีเรื่องของการรายงานความเสียหายใดๆจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวดังกล่าวครับ
ช่วงนี้เราไปติดตามข่าวกีฬากันบ้างนะคะ เริ่มต้นกันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ะ ได้เปิดฤดูกาลแล้วเมื่อคืนนี้นะคะ มีเตะกันหลายคู่ค่ะ ไปติดตามผลกันค่ะ เริ่มกันที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ เปิดบ้านแพ้สวอนซี